สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเกม Tensura King of Monster กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับอันนี้เป็นเข้าสู่วันที่สี่ของเกมนะครับสำหรับเซิร์ฟอ่าซีดก็คือเอเชียนั่นแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทีมขั้นต่ำที่จะทำให้เราสามารถเปิด dungeon อุปกรณ์ที่ ระดับความยากที่เราสามารถหา อุปกรณ์ระดับห้าดาวได้นะครับ คือความยากระดับเจ็ด สำหรับในการเปิด dungeon เนี่ย ทีมขั้นต่ำ ที่จัดก็คือทีมนี้ครับ โอเค ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นทีมเซตเดิมตั้งแต่คลิปแรกในช่วงต้นเกมที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ยังคงเป็นทีมเซตเดิมนะครับ ใช้ในการหาของ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิด status ให้ดูนะครับว่าต้องเป็นประมาณไหน ตำแหน่งยืนแบบนี้ แล้วก็คอของริมูรุใช้เป็น อ่ะแบบนี้ครับ ก็จะมี อ่าเลือก unit ฝ่ายตน แล้วก็ลด cooldown skill ให้ skill พิฆาตให้นะครับ มันก็จะไป reset อ่า cooldown ของก๊อปตะ แล้วก็อ่า skill ที่ช่วยในการ heal เลือดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร skill combo แล้วก็อันนี้ ตัวละครที่ยืนอยู่ข้างหน้าจะทำให้ได้รับในการโจมตีทั่วไปเพิ่มอีกหนึ่ง turn ก็คือใช้ combo กับโซเอครับ แล้วก็พรสวรรค์ก็จะเป็นฟื้นเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อน ครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปให้ดูอุปกรณ์ สำหรับอุปกรณ์ก็ ยังคงเป็นเซตเดิมโซเอก็คือ ให้เป็น สี่ ชิ้นเซตนินจาครับ แล้วก็บวกเก้าให้หมด อุปกรณ์ระดับ สี่ ดาว แล้วก็ใช้เทพแห่ง storm ครับ เพิ่มโอกาส อ่า critical อ่าอัตราการ crit เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ status ก็ให้ได้ประมาณนี้ครับ อืม โอเค อ่าตัวละครต่อไป อ่าต้องบอกว่ามันจะมีสองตัวละครหลักที่ทำให้ผ่านดันอุปกรณ์ระดับ ห้า ดาวได้ก็คือโซเอกับกอปตะครับ กอปตะ อ่าใช้เซตนี้ก็คือเทพแห่ง storm สองชิ้น แล้วก็สาวกบ้าเลือด สี่ ชิ้นนะครับ ใช้ในการดูดเลือด อ่าแล้วก็ status ต้องให้ได้ประมาณนี้ ครับ โอเค ต่อไป เอเลน เอ้ยไม่ใช่ โทกะ จะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลย อ่า ก็คือผมเอาไปให้มันยืนตรงกลาง แล้วก็ให้ใช้ skill ที่ปักปักตาแค่นั้นแหละ ช่วยช่วยไอตัวโซเอกับกอปตะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์ครับ มันไม่โดนโจมตีอยู่แล้ว ถ้าเกิด อ่า status ของโซเอกับกอปตะถึงเนี่ยมันไอแถวหลังเอเลนกับโทกะที่ยืนอยู่อ่ะ มันจะไม่โดนตีครับ อืม ส่วนเอเลนก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ราชาครอบงำครับ มีโอกาสในการ stun ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า หวย <laughs> ไม่ใช่ อวยพรแห่งเอล ก็คือเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ๋อ โอเค ผมลืมให้ดู status รองของพวกอุปกรณ์พยายามหาที่มันเป็นโบนัสบวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือให้มันเป็นแบบเลือด อาจจะเป็นเลือดโจมตี ถ้าเกิดตัวไหนเป็น อ่า เน้น เน้นความเสียหาย ทำความเสียหายก็ให้เป็นเลือดกับโจมตีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอัตราคิบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดการได้ อ่า เปอร์เซ็นต์ป้องกันมาก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดเริ่มฟาร์มหาอุปกรณ์ระดับหกดาวได้แล้ว ก็ควรให้เป็น อ่า status ที่ตัวละครนั้นมันเด่นครับ อ่า โอเค ก็คือทำอุปกรณ์ของสองตัวนี้ให้ได้ครับ อีกสองตัวข้างหลังอ่ะ ไม่ต้องใส่อุปกรณ์เลยก็ได้จริงๆแล้ว ก็จะทำให้ผ่าน อ่า เอ้ย ในการเปิดดันอุปกรณ์ระดับห้าดาวได้นะครับ dungeon แรกของห้าดาว แล้วเมื่อเราเริ่มฟาร์ม dungeon ได้ <laughs> dungeon แรกของอุปกรณ์ห้าดาวได้ เราหาอุปกรณ์ห้าดาวบวกเก้าให้หมดครับ แล้วก็ อ่า บวกเก้าให้หมดเนาะ ก็ยังใช้เป็นเซตลักษณะเดิม เราก็จะสามารถเปิด dungeon หกดาว ครับได้ ก็ยังเป็นเซตตัวเดิมได้เหมือนกัน ครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าโทกะเนี่ยผมไม่ได้อัพต่อแล้ว เนื่องจากว่าผมไม่สามารถเปิดกาชาสุ่มในคลิปที่แล้วที่ผมเปิดหนึ่งร้อยโลอะ แต่ว่าผมไม่ได้ A ที่เป็นโทกะเลยสักตัวครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งสุ่มมาใหม่ เพิ่งได้มาตัวหนึ่ง แต่ว่า มันสายไปแล้วครับ ผมก็เลยสลับไปใช้ตัวเกล นี่ครับ ตัวเกลกิฟสันแทน แล้วก็หาอุปกรณ์ที่เป็นเซต storm ให้มัน ครับ แล้วก็อีกสองชิ้นบวกเป็นโบนัสโจมตีอะไรก็ได้ครับ อ่า ผมเปลี่ยนเอาตัวนี้เข้ามาแทน เนื่องจากว่าผมจะเอาตัวนี้ไปลงผ่าน dungeon รอยแยกนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีตัวนี้ อ่า อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้คือเบนิมารุ rank A ครับ พยายามบวกให้เป็นสี่ดาวหรือห้าดาว เออ ให้ได้ จะทำให้ผ่านดันรอยแยกจนไปถึงบอสครับ สำหรับบอสอาจจะต้องดูอีกทีว่ามัน บอสมันมีลูกน้องหรือเปล่าครับ เออ เดี๋ยวต้องดูกันก่อน โอเค เดี๋ยวผมไป อ่ะ ไปดู dungeon รอยแยก สำหรับ dungeon รอยแยกขั้นที่หนึ่ง การจัดทีม ครับ <coughs> การจัดทีมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมเอา ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ หึ ไม่ไม่ไม่ อันนี้อยู่นี่ อืม เอา เมนใช่ปะ นี่แต่ไม่ใช่ ถูกแล้วดิ โอเค ครับ อ่า ของของตกทอดจะใช้ประมาณนี้ เอา ของตกทอด อันนี้เอานี้มาแทนครับ โอเค ประมาณนี้ ก็จะมีคือม้วนแห่งเคสนะครับ ทำให้ skill cooldown ลดลงหนึ่ง turn อ่า และ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีทำ damage แต่ละครั้งมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ในการ stun ศัตรู มีตำราแห่งปราชญ์คือ การใช้พิฆาตก็คือ skill พิฆาตครั้งแรกในการต่อสู้แต่ละครั้งจะไม่หักการใช้พลังเวทก็คือลูกไฟนะครับ แล้วก็แรงโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ขวานแห่งเพชฌฆาตเมื่อตี critical มีโอกาสทำ damage แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของต่อศัตรูครับ แล้วก็มีการป้องกันนิรันดร์ก็คือได้รับ damage พิฆาตกับโจมตีทั่วไปลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตุ๊กตุ๊กตาวิญญาณนะครับ หลังไล่ skill พิฆาตจะฟื้นฟูลูกไฟสองหน่วย ก็คือสองจุด อ่ะ แรงโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่งหมดครับ โอเค สำหรับเซตนี้มันดียังไงคือ อันเนี้ยมันจะช่วยลด skill cooldown ของเอเลนครับ ปกติ skill พิฆาตของเอเลนใน turn ใน turn แรกมันจะ cooldown หนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ครับ แต่เมื่อมันใช้ skill ในตาที่สอง มันจะทำให้ มันจะทำให้เอเลนเหลือ เวลาในการ cooldown skill แค่สอง turn ครับ บวกกับ skill ของริมูรุ skill นี้ครับ skill พิฆาตของริมูรุจะทำให้เอเลน skill cooldown เหลือแค่หนึ่ง turn ครับ แล้วก็ริมูรุจะช่วยเร่งลูกไฟสองจุดด้วย ถ้าเกิดเอ่อเกิด combo ก็คือกับกอปตะกอปตะจะทำให้เกิด skill combo ได้ แล้วก็จะได้ลูกไฟสองจุด ส่วนนี้ อ่า มีโอกาสติด stun สามเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่ง แต่ตัวละครโซเอมันตีหลายฮิตอยู่แล้ว มันก็เลยมีโอกาส stun มากขึ้นนะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ไปหวังมันมากหรอก <laughs> อ่า ที่หวังจริงๆคือแถวหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ทำความเสียหาย โอเคครับ จะเป็นทีมลักษณะนี้ แต่ว่าการที่จะเอาเอเลนมายืนข้างหน้า ที่จริงควรจะหาอุปกรณ์ที่ทำให้มันถึกขึ้นก่อนให้ได้ แต่ผมก็ยังหาไม่ได้ แต่บังเอิญ ดันเนี้ย อ่า ตำแหน่งการยืนมันเป็นแบบนี้พอดี ทำให้เอเลนไม่ถูกโดนตีนะครับ ก็เลยเอามายืนได้อยู่ อ่า ถ้าเกิดเอเลนยังไม่ถึกก็ปะเป็นเอาก๊อปตะยืนตำแหน่งนี้แทน แล้วก็โซเอมายืนตรงนี้ครับ เอเลนอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม โอเค อ่ะผมเดินไป skill ของคอของริมูรุก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนตอนฟาร์มของก็คือสลับแค่ตรงนี้ครับ อ่ะ มาดู สำหรับการเรียง skill อ่า skill ต้องเรียง อ่ะ skill เรียงแบบนี้ครับ แต่อันนี้มันน่าจะไอ้นี่ละ มันน่าจะใช้ลำดับ skill ผิด เดี๋ยวผมกดออกก่อน อ่ะ แล้วก็ลองดูใหม่ครับ โอเค skill เรียงตามนี้ เอเลนก่อน โซเอ แล้วก็อันนี้ ซึ่ง skill ของเอเลนจะไม่ได้ออกใน turn แรกอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้อง cooldown ตัวนี้ก็จะไม่ได้ออกครับ ฉะนั้นที่มันจะออกได้จะมีแค่โซเอ และถ้าโชคดี skill คอปตะจะออกครับ เมื่อ skill คอปตะออกจะเกิด skill combo ทำให้ริมูรุออก skill ใน turn แรก ก็อาจจะทำให้ skill พิฆาตของริมูรุในการ reset cooldown ของเอเลนน่ะ ไร้ไร้ผลไปนะครับใน turn แรก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนวน turn รอบๆต่อไปอ่ะ มันจะเห็นผลมากขึ้น อ่ะ ไปดูกัน อ่ะ อ่ะ อันนี้โชคดี <laughs> ก๊อปตะดันออก เดี๋ยวจะพูดว่าโชคร้ายก็ได้นะ เพราะไอ้ริมูรุจะไปใช้ reset reset cooldown ของเอเลน ซึ่งเอเลนมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วใน turn แรกครับ เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บ ก๊อปตะออก combo อ่า มาแล้วลูกไฟสองลูก <laughs> ริมูรุออก skill <laughs> เอ้ย อ่า ไป reset cooldown ของเอเลน เฮ้ย คุณผู้ชมครับ เอเลนออก skill ได้ใน turn แรกว่ะ <laughs> โอ้ เพิ่งผมเพิ่งลองจัดเซตนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่อยากเอาเอเลนยืนหน้า เพราะว่ายังหาอุปกรณ์ไม่ได้ครับ เออ เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าริมูรุ reset cooldown หนึ่ง turn คือใช้ได้เลย เห็นเห็นไหมครับว่าอ่านี่ turn ที่สองแต่ว่า เอเลนน่ะ skill cooldown เป็นหนึ่ง turn นะครับ ผลจากอ่าของตกทอด เออ
今日の晩飯はどうか。
อ่าใช้ skill อีกแล้วครับ <laughs> อ้าวไม่ใช่ อันนั้นฝั่งมันก่อน อ่ารอบสามเอเลนใช้อีกครั้งครับ แล้วก็ริมูรุก็จะไป reset อ่า skill ของเอเลนใหม่ ครับ
一思いにけ。
อันนี้นับว่าดวงซวยครับ เพราะว่าไม่ติดแช่แข็งตัวเบนิมารุ ก็อาจกดออกแล้วก็เข้าใหม่ได้นะครับ เพราะเบนิมารุนี่ skill แรงอยู่นะ ถ้าเกิดมีตัวไหนสักตัวตายคือ แทบแทบจะตายยกทีมได้เลย โอเคครับ น่าจะผ่านแล้ว
命、風に舞い散るかようのごと
โอเคครับ เรียบร้อย เอ่อเอาไปอันนี้มา ครับ เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูก่อน ที่คาด cooldown สาม turn เนาะ โอเค นึกว่าผมลืม ครับ ก็จัดทีมลักษณะนั้น แล้วก็ เราจะสามารถปลดล็อกดันขั้นแรกได้นะครับ ที่เป็นขั้นหนึ่งของรอยแยก บอสผมยังไม่ติไม่ได้ตี เดี๋ยวมาลองดู ที่จริงสำหรับ dungeon รอยแยกนะครับ ควรจะหาอุปกรณ์ระดับห้าดาว บวกเก้าให้ได้ทั้งหมด แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ควรหาอุปกรณ์ระดับห้าดาวให้ได้ทั้งหมด บวกเก้าให้หมดนะครับ แล้วก็เอเลนไปใช้เซตนินจาสี่ชิ้นแทน แล้วก็ใส่อีกสองเซตบวก เอช พี ก็คือเซตเอล ครับ ส่วนก๊อปตะอาจจะเป็นสี่ชิ้นดูดเลือดเหมือนเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนเป็น storm สี่ชิ้นนะครับ ไปเพิ่มอัตรา crit damage เอ้ยไม่ใช่ ความเสียหาย crit damage เพิ่มขึ้น อ่า แล้วก็สำหรับโซเอ โซเอ ถ้าเกิดสามารถจัดเซตยืนตำแหน่งนี้ได้ ให้โซเอ เปลี่ยนเป็น อ่า เซต Storm แทนครับ ซึ่งก็คือเพิ่ม crit damage เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเซต Storm ครับ สี่ชิ้น ส่วนอีกสองชิ้นเนี่ย ให้อะไรก็ได้ให้เป็นโบนัสโจมตีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นเซต Storm เนาะเหมือนกัน ก็อาจเอาเป็นเมนิมารุมาแทนได้ แล้วก็ใช้เซต Storm ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตำแหน่งนี้ แล้วก็ อ่ะ ครบหมดแล้วเนาะ เรื่องอุปกรณ์ อ่า skill ก็เรียงตามนั้น อ่ะ มาดูว่าตีบอสไหวไหม skill เรียงถูกนะ เอาเดี๋ยว มันผิดอีกแล้วอ่ะ อ่า ผมต้องมาเรียงใหม่ อ่ะ เดี๋ยวกดออกก่อน <coughs> ในการเข้าครั้งแรกอาจจะต้องมานั่งเรียง skill ใหม่นะครับ อืม ดู ปุ๊บ เรียงตามนี้ ครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นเบนิมารุแทนได้ตำแหน่ง อ่า ที่สามเหมือนกันในการใช้ skill ครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ออกใน turn สองอยู่แล้ว เพราะ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวนะ ใน turn ที่สอง โอเค มีโอกาสหลอก มีโอกาสออก skill ได้อยู่ เพราะว่ามันได้สี่ลูกไฟ ครับ อ่ะ ไปดูกัน
人思いにけ。
<coughs>
今日の晩飯はどうか。
แล้วก็สำหรับ อ่า dungeon รอยแยกขั้นสองขั้นสามขึ้นไปอ่ะ พยายามหาเซตอุปกรณ์ห้าดาวที่บอกเนาะ บวกเก้า ก็น่าจะทำให้ผ่านได้ไปจนถึงบอส แล้วก็อุปกรณ์หกดาว จะทำให้ผ่านไปถึงบอส อาจจะทำให้สู้บอสได้นะครับ อุปกรณ์หกดาว เดี๋ยวผมต้องหาห้าดาวให้ครบบวกเก้าให้หมดก่อน แล้วก็ไปเปิด dungeon อุปกรณ์หกดาวด้วยเซตหาของอันเดิมเมื่อกี้แหละ เออ ไปเปิด แล้วก็สำหรับเซตลง dungeon รอยแยกของผมก็จะเป็นเซตประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวละครที่หาง่ายที่สุดละสำหรับสายฟรีผมแนะนำครับ แล้วก็สำหรับ อ่า บอส กาเซลก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า ไอตัวบอสเนี่ยมันจะมีลูกน้องไหม ถ้าเกิดมันไม่มีลูกน้องอาจจะไปใช้ อ่า ฮีโร่ที่เป็น combo นะครับ เออ แทนประมาณนั้น เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเค ปุ๊บ แช่แข็ง turn ที่สาม แช่แข็งเสร็จปุ๊บเรมูรุก็จะไป reset skill เอเลนครับ กลับเป็นหนึ่ง turn turn ต่อไปก็จะใช้ skill ได้ อ่าสำหรับ อ่าโอเคเหลือหนึ่ง turn ละ ที่เห็นว่ามาใช้ออก skill พิฆาตได้บ่อยก็จากความสามารถของอุปกรณ์ตกทอดนะครับเลเวลหนึ่งเมื่อกี้แหละ มีประโยชน์มากละ อืมถึงจะเลเวลหนึ่งก็นับว่าเป็นของตกทอดที่มีประโยชน์สูงสุดในเลเวลแรกนะครับไอที่ผมใส่ประมาณนั้น พยายามหามาใส่กัน เอเลนก็จะใช้แทบจะใช้ skill เอ่อได้ทุก turn หลังจาก turn ที่สี่ไปครับ อืมแช่แข็งได้ทุก turn ก็ถ้าเกิดเข้าสู่ turn ที่สามไปเนี่ย ไม่มีอะไรผิดพลาดเอเลนไม่โดน stun หรือแช่แข็งนะฝ่ายตรงข้ามแทบจะโดนแช่แข็งทุก turn อยู่แล้ว
そんなに戦うのが好きなのか？
ถือว่าเป็น <laughs> ค่อนข้างเป็นทีมที่ค่อนข้าง <laughs> ผมมองว่าโกงมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูบอสอีกดันหนึ่ง อ่ะ นี่เปิดปลดขั้นสองแล้ว อ่ะ มาดูอันนี้บ้าง สำหรับการเข้าดันครั้งแรกอาจจะต้องเรียง skill ใหม่เนาะ เดี๋ยวค่อยดูว่า อ่า อันนี้อาจจะต้องเรียงเหมือนกัน อ่ะ ดูดิ ใช่ไหม โอเค อันนี้เรียงถูกแล้วครับ ตามนี้ ไปไปดู โซเอใช้ skill ปุ๊บ กอบตะ อันนี้โชคดีกอบตะได้ออก skill เอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งมันนี่ว่ะ อ่ะ
強くなる。
<laughs>
修行の成果を。
โอเค จบครับ อย่างที่บอก เอเลนควรทำเซตให้มันถึก ซึ่งตอนนี้ผมยังหาเซตห้าดาวให้เอเลนไม่ได้นะครับ ยังหาไม่ครบ ยังไม่ได้ฟาร์ม เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มก่อน เมื่อมันสามารถยืนได้ มันก็จะใช้ skill แบบ อ่า ใน turn แรกถ้าโชคดี ก๊อปตะออก skill ริมูรุไป reset ให้ตัวเอเลน เอเลนจะออก skill แช่แข็งใน turn แรกครับ เสร็จปุ๊บเข้าสู่ turn ที่สอง อ่า เข้าสู่ turn ที่สอง อ่า เอเลน เอเลนจะไม่ได้ออก skill ครับ จากนั้นเมื่อ turn ที่สามเสร็จปุ๊บ เอเลนใช้ skill ริมูรุ reset ให้เอเลน turn ต่อไปเอเลนใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ อืม แช่แข็ง ตา turn ที่สามกับสี่ติดต่อกันครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามี อ๋อ ผมลืมไป ของตกทอดมีแค่ dungeon รอยแยก ก็ เนี่ยปกติ cooldown ของเอเลนจะเป็นสาม turn ผลของของอ่าของของตกทอดจะทำให้เหลือสอง turn แล้วก็ skill ของริมุรุจะทำให้เหลือหนึ่ง turn ครับ ทำให้เอเลนใช้แช่แข็งได้ใน turn ที่สามกับสี่ ซึ่งนับว่ามีประโยชน์มากต่อทีมนะครับ แต่ต้องไปหาอุปกรณ์ห้าดาวแล้วก็บวกเก้าให้หมดก่อน อืม ซึ่งก็จะเป็นเซตนินจาสี่แล้วก็เอลนะครับ เพิ่มเลือดให้มัน จะทำให้เอเลนสามารถยืนหน้าได้ อืม ซึ่งตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มก่อนครับ เอ่อ dungeon ข้างนอกผมไม่สามารถเอามาลองให้ดูได้นะครับ เพราะว่า มันไม่มีของตกทอดให้ ครับ สำหรับทีมฟาร์ม dungeon ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ผมขอสลับตำแหน่งเหมือนเดิมก่อน เพราะเดี๋ยวต้องไปหาของก่อน ครับ สำหรับถ้าเกิดเอเลนยังไม่อึดพอก็เรียกเป็นกอปตะโซเอแบบนี้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ นี่คือ วิธีการผ่าน รอยแยกมิติ ขอลองตีอีกรอบ คราวนี้เนื่องจากเอเลนยังไม่ถึกพอ ผมต้องสลับตำแหน่ง เอ่อ ถ้าเอเลนไม่ถึกพอ ผมต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ครับ ให้มันเป็นเอเลนสอง turn แล้วก็ skill cooldown ของริมุรุไปช่วยตัวกอปตะแทน อ่ะ ไปดูกัน จะผ่านไหม อันนี้อุปกรณ์แค่สี่ดาวนะครับ ยังไม่ได้ฟาร์มห้าดาว
一思いにけ。
ถ้าห้าดาวให้เอเลนได้ก็จะสบายละ สามารถเคลียร์ดัน รอยแยกได้ครับ จนไปถึงบอส แล้วก็หาอุปกรณ์ dungeon หกดาวต่อ อืม กอบตะไม่อึดพอ ครับ ตายไปแล้ว โอเคครับ สำหรับดันนี้อาจจะยังไม่ไหว ต้องไปฟาร์มอุปกรณ์ห้าดาวก่อน แล้วก็บวกเก้าครับ อันนี้น่าจะยัง เดี๋ยวผมต้องเอาเวลาไปฟาร์มก่อน ครับ เมื่อปลด dungeon รอยแยกขั้นสามหมดแล้ว เราจะเริ่มตีบอส อ่า อ่ะ ไม่ใช่สาม มันบอกว่าปลด ขั้นที่หกนะครับ ไอตีสามนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆ จนปลดขั้นหกถึงจะตีบอสได้ ครับ เดี๋ยวผมฟังอุปกรณ์ระดับห้าดาว ไปเปิด dungeon อุปกรณ์หกดาว ฟาร์มเสร็จปุ๊บ ก็น่าจะปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้หมดครับ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็สำหรับเซตการยืน ถ้าเกิดหาอุปกรณ์ ได้แล้วก็เอาเอเลนไปยืนตำแหน่งด้าน ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ อืม แล้วก็ของตกทอดก็เลงแบบเดิม ก็จะทำให้ผ่านจนไปถึงบอสได้ ครับ
マブダチよ。
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละแล้วก
私は手加減ものを分かっているのだ。
็ผจญภัยผมเริ่มบทแปดแล้ว ยังไม่ได้ตีต่อ อืม เดี๋ยวเอาเวลาไปฟาร์มอุปกรณ์ก่อน แล้วก็ มีอันนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตีเหมือนกันเนี่ย <laughs> เรื่องราวถึงแค่นี้ ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ จะมาแนะนำทีมในการ ทีมขั้นต่ำในการเปิดหาอุปกรณ์ระดับห้าดาวได้ แล้วก็ เตรียม เตรียมทีมเข้าสู่ ดันเจียนรอยแยกครับ ผมคิดว่า วันนี้เป็นวันที่สี่ที่เกมเปิดเนาะ เดี๋ยวอุปกรณ์หกดาวน่าจะใช้เวลาอีกสักหนึ่งวันหรือสองวัน เดี๋ยวต้องดูเวลาก่อนว่าผมมีเวลาเล่นไหม ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปในการตะลุยรอยแยกให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ โอเค ตัวผมก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องสะสมตัวไปเปิดแล้วก็อัพดาวอีก โอเคครับ
ワンパンで解決できないことなら
สำหรับเอ่อ
ダブルパンチで解決するのだ。
มิลิม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า เราเจอกันครับ บ๊ายบาย ฝากอีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับดันเจียนที่เป็น อี เอ็กซ์ พี กับ เงินเนี่ย ถ้าเกิดมันยังไม่หมดก็ไม่ต้องไปฟาร์มครับ เสียพลังงาน แค่นี้แหละครับ ลาก่อน ยังไม่ใช่ <laughs> บ๊ายบายครับ